แต่งงานกับผมนะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่จริง
อยากให้มีคนมาขอแต่งงานบ้าง
ยินดีด้วยนะ
สร้างคือ
นาน่า นี่ไม่ใช่นาน่านาน่าแต่งงานไปแล้วฝันไปแน่ๆทำไม คุณรับปากแต่งงานกับเขาแล้วยังมาหาผมอีก ทำไม ทำให้ผมผิดหวัง แล้วก็ให้ความหวังผมอีก มันแย่มากเลย
เอาล่ะ เลิกดื่มได้แล้ว
คุณไม่ชอบผมเลยสักนิดเหรอ ทำไม คุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณไม่คิดว่าผมจะเสียใจบ้างเลยเหรอ ทำไม คุณยังสวยมากเหมือนเดิม ผมรักคุณ
เช้าตรู่เขาจะใช้จุมพิตอันลึกซึ้งมาปลุกฉันให้ตื่น คุณจะทำอะไร
ผมจะเอามือถือ
นี่ เมื่อคืนฉันเมาอีกแล้วเหรอ
ลุกไปกินข้าวเช้า
โอ้ยทำตัวไม่ถูกเลยเดี๋ยวฉันจะพูดอะไรกับเขาดี อรุณสวัสดิ์หรือว่ากินข้าวเช้าด้วยกันนะไม่ได้ไม่ได้ดูช่ำชองไปเหมือนว่าทำเรื่องนี้บ่อย หรือว่าถามเขาไปเลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเขามีท่าทียังไงอบไม่ได้แบบนี้ดูเลวเกินไปแบบนี้เขาจะคิดว่าฉันไม่อยากรับผิดชอบ มาแล้ว
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ครับ
ที่บริษัทมีประชุมฉันกลับไปประชุมก่อนนะ
อ๋อ วันนี้วันเสาร์ ประชุมวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย จู่ๆฉันนึกได้ว่ายังไม่ได้ให้อาหารแมวที่บ้านฉันกลับไปให้อาหารแมวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ผมทำอาหารเช้าให้กินเอาไหม
อ๋อใช่จู่ๆฉันนึกได้ว่าวันนี้ฉันต้องไปทำสปาที่คลินิกเสริมความงาม
นี่เพิ่ง9 โมงเองนะ
ทำไม ไม่ได้เหรอ ฉันชอบทำตอนเช้า ไปแล้วนะ
กลับดีๆนะ อะไรเนี่ย ให้อาหารแมวประชุมทำสปานี่เขาอ้างแบบเบสิกเลยเนี่ย ใช้กันทั่วประเทศแล้วมั้ง
อ๋อ
ผมเสียใจที่สุดที่วันนั้นไม่ได้อัดไว้
ไม่มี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 
เอามาให้ผม อาหารเช้าคุณอยากกินอะไร เค้กไหม
น่าอายชะมัด
ผมวางอาหารเช้าไว้ให้บนโต๊ะนะ อย่าลืมกิน